เห็นกระแสสลัดแซลมอนมายองเนสใส่ไข่กุ้งด้วย
โอ้โห
ใครจะไปอดใจไหวครับ ที่บ้านมีแต่แซลมอน ตกกุ้งหาไข่แป๊บ เอ้ย ไม่มีกุ้งเลย มีแต่ Garnier Men AcnoFight โฟมและเซรั่มจะกู้สถานการณ์ได้จริงเหรอ นั่งตากแดดตากฝุ่นหน้านี่คือไม่ไหวเลยครับ ไข่กุ้งเดี๋ยวค่อยไปซื้อที่ตลาดละกัน แต่ตอนนี้ขอแก้สภาพหน้าก่อน ต้นตอของสิวซากเพราะดูแลไม่ดีครับ ถ้าไปสภาพนี้คือบ่ไหวแต๊ๆ ครับ ขอล้างหน้าก่อนนะครับ ด้วย Garnier Men AcnoFight โฟมตัวช่วยกู้สิวสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาผิวมันเป็นสิวโดยเฉพาะ ช่วยจัดการปัญหาผิวของผู้ชาย ลดการสะสมของแบคทีเรีย ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวได้ 99.99% อ่อนโยนไม่ทำร้ายผิว เมื่อก่อนทำงานถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ต้องออกต่างจังหวัด ชอบเป็นสิวบ่อยๆ ไม่ค่อยใช้โฟมล้างหน้า สิวอุดตันเลยมีเยอะ เพราะหน้ามีแบคทีเรียสะสม แต่ตัวนี้คอนเฟิร์มเลยครับ เพราะผมใช้เป็นประจำ ถ้าใช้คู่กับ AcnoFight Super Serum Gel จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดวงจรสิว ซื้อได้ที่ 7-Eleven ร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือทางออนไลน์ก็มีนะครับ เดี๋ยวขอไปตามหาไข่กุ้งที่ตลาดกันต่อนะครับ ตามหาทั่วตลาดก็ไม่เจอครับ เดี๋ยวขอทำเองละกัน ใช้สาคูแก้ขัด